สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้าง คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว เจ้าตัวอุปกรณ์ใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะฮะ ผมอะติดรีวิวในเรื่องของพัดลมเอาไว้นะครับ ตอนไปออกแคมป์แล้วผมบอกว่าผมจะทำรีวิวพัดลม ซึ่งตอนนี้พัดลมกำลังเปิดอยู่ ระหว่างรอให้พัดลมเปิดจนแบตหมด เพื่อที่จะสรุปว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนเนี่ย ผมก็เลยมาอัดคลิปรีวิวอุปกรณ์ใหม่ตัวนี้ นั่นก็คือเจ้า ตัวจับกล้อง ตัวจับกล้อง GoPro ติดหมวกกันน็อค เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมผมถึงซื้อตัวนี้แล้วมันดียังไง ถอดออกมาให้ดูแล้วกันนะครับว่า เจ้าตัวนี้มันมายังไงนะฮะ ถ้าเข้าไปในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้นะครับ มันจะมีตัวเลือกสินค้าเยอะมากนะ มันจะมีสีแล้วก็มี มีขนาดแล้วก็มีแบบ มาพร้อมตัวจับมือถืออะไรแบบเนี้ย ของผมอ่ะเลือกเป็นสีดำขนาดเล็กนะครับ ไม่ได้มาพร้อมตัวจับมือถือ ของเขามาเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ มาเป็นแบบนี้ ลองดูดีๆนะ มันจะมีบางเจ้าที่ตรงเนี้ย มันไม่ได้มาเป็นตัว J แบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นเมาส์สำหรับเสียบไอตัว ตัวล็อกของ GoPro นึกออกไหม ตัวจับกล้องของ GoPro นะครับ แต่ตัวเนี้ยมาเป็นตัว J เลย J hook เลยนะครับ พูดถึงเรื่องขนาดก่อนละกันนะครับ ไซส์เล็กที่ได้มาเนี่ย ด้านหลังเป็นแบบนี้ ดูชัดๆนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบเซน ตรงนี้ถึงตรงนี้ แปดเซน ประมาณประมาณแปดเซนนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็สิบเซน ผมว่าไซส์เล็กก็โอเคละ ใส่กับหมวกผมได้ ด้านล่างเขาก็จะมีสองแฉกอย่างนี้ นะ แล้วด้านบนก็สองแฉกเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวล็อกสายแบบนี้ ถามว่าจริงๆแล้วมันดูกิ๊กก๊อกไหม มันดูกิ๊กก๊อกนะครับ ต้องยอมรับตรงนี้นิดนึง ว่าพลาสติกมันก็ดูกิ๊กก๊อกอยู่ เหมือนกันนะ ไม่ได้แบบว่าพรีเมียมอะไรนักหนา แต่ด้วยราคาและ <coughs> ความง่ายในการใช้งานแล้วผมว่า ใช้ได้นะ ผมว่าใช้ได้ บางคนบอกว่าอย่าใช้เลย เพราะว่ามันดูไม่แข็งแรง เดี๋ยวมันทำกล้องเราหล่น อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แต่สำหรับตัวผมแล้วผมคิดว่าถ้าใช้งานในระดับ ไม่ hardcore เกินไปก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ใช้งานก็ดูดูมันนิดนึง วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ แปะลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเชือกเนี่ยสองเส้นนี้ นะครับ ผูก กับสองเส้นนี้ เท่านั้นเอง โดย ผมทำทีละเส้นนะครับ คู่นี้ก่อน เปิด ไอตัวนี้ขึ้นมานะ แล้วก็เอาไอ้นี้สอดเข้าไป เชือกสอดเข้าไป แค่นี้เอง ล็อก อีกคู่หนึ่งอ่ะ ก็จับคู่นี้มานะครับ เปิด เปิดตัวล็อก เอาเชือกสอดเข้าไป ก็ล็อกมันซะ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว จุดที่ต้องสังเกตนิดนึงคือถ้าหมวกกันน็อกมีแผ่นปิดตรงข้างล่าง ถ้าใส่แผ่นปิดใต้คาง เข้าไป มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็ใส่ได้ ใส่แบบนี้ก็ได้นะ คือมันมีพลาสติกเนี่ยที่สอด สามชิ้นคือซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง แต่ตรงกลางในเมื่อเรามัดเชือกไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะสอดเข้าไปได้นะครับ มันก็ต้องพับเก็บเข้าไปอย่างนี้เฉยๆ แผ่นปิดใต้คางก็จะอยู่อย่างนี้ แต่ผมเลือกที่จะถอดออกไปเลยนะ ใช้แบบนี้แทนนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะฮะ มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึง ตัวนี้มันเป็นมันเป็น J-hook แล้วเห็นไหม ไอตัวเนี้ย พอเราติดกล้องเข้าไปแล้ว บางทีมุมมันก็ยังไม่ได้อยู่ดี พอเราติดกล้อง GoPro เข้าไป มุมที่เจ้า J-hook นี่ทำได้นะครับ เราจะเลือกก้มกล้องได้เท่าไหร่ก็ได้ แต่เราจะเงยได้จำกัดนะครับ มุมเงยมันเงยได้แค่นี้ บางทีมันไม่พอ บางทีมันเงยไม่พอ เพราะหมวกกันน็อกเวลาเราใส่เราใส่อย่างนี้ นี่ ระดับสายตาเราจะอย่างนี้ กล้องมันจะ มันจะ มันอาจจะก้มมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวเสริม คือตัวนี้ อันนี้ผมได้มาจากพวก เอส เจ Cam นะ มีอยู่นานมากแล้วนะครับ เอามาต่อกับตัว J ตรงนี้เลย แล้วก็ต่อกล้องเราเข้าไปใหม่ กล้องเราก็จะสามารถเงยได้เยอะขึ้นนะ ฟ้าบเงยได้มากเลยทีนี้ เงยหมดปัญหาเรื่อง เรื่องมุมก้มมุมเงยนะครับ เงยได้เงยสะใจเลยใช่ไหม ตอนแรกอาจจะได้มุมนี้ได้มุมแบบนี้นะ พอต่อปุ๊บสามารถที่จะเงยได้อีกนี่เงยขึ้นไปนู่นเลย ก็เป็นการแก้ปัญหามุมก้มมุมเงยนะครับของกล้อง บางคนอาจจะมีคำถามว่า เอ้ย พี่ขุน เห็นพี่ขุนใช้ไอ้ตัวตัวนี้ ใช้ตัวที่มันคล้องคอแบบนี้ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงเปลี่ยน คำตอบก็คือว่า พอผมเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์เป็น Forza นะฮะ ไอ้ตำแหน่งกล้องที่อยู่ตรงตรง คล้องคอเนี่ย กล้องห้อยคอเนี่ย มัน มันต่ำเกินไป เนื่องจากคอนโซลของ Forza มันสูงนะครับ มันก็เลยทำให้ ภาพที่ได้อะ มันจะโดนคอนโซลบังซะเป็นส่วนใหญ่ มุมมองถนนมันจะมันจะเตี้ยไป มันจะไม่สวยนะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นถนน ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ติดปลายคางหมวกกันน็อกแบบนี้แทน ให้ได้มุมภาพที่ดีที่สุด ที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับ ข้อดีของการที่ติด กล้องกับหมวกกันน็อกแบบนี้ก็คือเวลาเราหันซ้ายหันขวาเวลาขี่นะครับ หันไปดูวิวทางซ้ายทางขวา ภาพมันหันตามเราด้วยนะถ้าถ้าคล้องคอเนี่ยเราหันไปดูวิวทางซ้าย แต่ตัวเราก็ยังคงหันหน้าไปแบบเนี้ยคนดูจะไม่เห็นว่าเราเห็นอะไรทางซ้ายมือนะครับ <laughs> ไม่เห็นนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้หันปุ๊บอ่าคนดูเห็นด้วยเห็นเหมือนที่เราเห็นทุกอย่าง มันก็เป็นข้อดีนะครับ ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกทำกิจกรรมทุกกิจกรรมได้ นะมัน มันไม่คล่องตัวไม่เหมือนตัวคล้องคอที่ ไปกางเต็นท์ตอนเรากางเต็นท์เราก็ยังใส่ตัวเนี้ยแล้วก็กางเต็นท์ได้ เก็บภาพมาได้อยู่ เดินป่าเดินเขาก็คงไม่ใส่หมวกกันน็อกไปเดินนึกออกไหมแต่ว่าใช้ตัวคล้องคอได้อยู่ เพราะฉะนั้นพอถึงสถานที่แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็คือแกะกล้องออกมาจากตัวนี้แล้วก็คล้องคอแทนก็ว่าไป เอาละครับวันนี้ก็คงจะฝากไว้คลิปสั้นๆประมาณนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพอไอ้เจ้าพัดลมที่ผมเปิดทิ้งไว้อะ แบตหมดเมื่อไหร่ผมก็จะได้ทำสรุปนะครับว่ามันเปิดได้นานกี่ชั่วโมงยังไงกดติดตาม YouTube Channel ไปไหนมาบ้างเอาไว้ด้วยเพื่อ <laughs> รับชมรีวิวต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ